มาดูในเรื่องของการงานกันก่อนเลย เดือนนี้เป็นแม่งานนะ ดูแล้วมีความวุ่นวาย แบบที่มีความรับผิดชอบเยอะ เป็นงานอะไรไม่รู้แหละที่แบบทำงานในช่วงเนี้ย แล้วมันจะต้องเหมือนกับว่าได้รับมอบหมายแอสไซน์บางอย่างที่ ไม่ได้ทำแค่หน้าที่ตัวเองแล้วแบบจบของตัวเองจบไปอ่ะ เหมือนกับคุณได้รับให้เป็นหัวหน้างาน เพื่อที่จะดูแล งานกับคนหมู่มากอ่ะ ต้องประสานงานกับคนนั้นคนนี้เพื่อให้งานมันออกมา ทันเวลา ทำออกมาแล้วตรงตามที่คุยกันไว้ manage ในเรื่องของเวลายังไงก็ตามแต่ที่จะต้องให้มันได้ตามที่มันมีการแบบตกลงกันอะนะคะ มันมีตรงนี้เกิดขึ้นนะ ซึ่งนั่นหมายความว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีพิจิกเองเนี่ยทำอะไรก็ตามในเรื่องของงาน มี deadline ที่ค่อนข้างเข้มงวดแข็งขันมาเป็นตัวชี้วัดอยู่นะคะ บางคนเองเนี่ย ทำงานไปเนี่ย ถามว่าความชิลเนี่ย มันชิลแบบทำอะไรก็ได้ไหม มันไม่ใช่แบบนั้นอะมันเป็นลักษณะเหมือนกับว่า โอเค งานคืองานในความรับผิดชอบที่คุณรู้ว่ามันก็หน้าตาเดิมๆนี่แหละ มันก็คล้ายๆกับที่เคยทำนี่แหละ แต่ว่าคุณจะมีความรู้สึกว่ารอบเนี้ย มันมีความสเกลเหมือนสเกลงานหรืออะไรเงี้ย มันมีความใหญ่กว่า หลายๆครั้งที่เคยทำ และมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่า สุขุมมากขึ้น นิ่งต้องนิ่งขึ้นต้องคิดอะไรอย่างแบบรอบคอบมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญบี้มองว่าการปรากฏของไพ่ในเรื่องของการงานของคุณอะ เวลาเป็นตัว ดีลอย่างชัดเจน หมายความว่าคุณ จะต้องจัดการทุกอย่างให้ได้ก่อนที่มันจะถึง deadline ของมันอะอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันมีตรงนี้อยู่นะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นลักษณะการทำงานในเดือนนี้นะ คือถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นใช้คำเดียวเลยเหมือนผิดพลาดไม่ได้ ผิดพลาดขึ้นมาโดนเอฟเฟกต์กันหลายส่วน คือมันจะมีคนโดนหางเลขกันเยอะ ถ้าผิดพลาดขึ้นมามันไม่ได้ว่า พังแค่คนเดียวอะเหมือนมันต้องพังไปแถบๆอะไรเงี้ยนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้มองว่าความรับผิดชอบสูงในเรื่องของการทำงานนะคะ แต่คุณก็นิ่งมีสติ แล้วก็ค่อนข้างจะทำอะไรตัดสินใจอะไรอย่างระมัดระวังไม่ผีผลาม ไม่ใช่แบบแนวรีบๆแล้วลวกๆทำไม่ใช่ มันจะเป็นลักษณะเหมือนค่อยๆคิดทีละ step อะยังไงยังไงโอเคแล้วไปต่อนะคะ มันเป็นแบบนี้เนาะทีนี้ การเงินเป็นยังไงบ้างบริบทในเดือนเมษายน มองว่า มีการใช้จ่ายเงิน ไปกับบางสิ่งบางอย่าง ที่ชาวราศีพิจิกเองรู้สึกว่า มันเป็นความชอบส่วนตัว มันเป็นความชอบหรือการอยากจะลองทดลองอะไรบางอย่างใช้คำนี้ดีกว่าซึ่งมันสามารถ ใช้ได้ทั้งในรูปแบบของการ ลงทุนนะคะการ invest อะไรบางอย่าง อาจจะเป็นของที่คุณมีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้คุณเคยลงทุนกับสิ่งนี้มาแล้ว แล้ว returning หรือผลตอบแทนมันกลับมาเอ้ยมันโดนใจ มันได้แบบว้าวอะ ลองอีกสักรอบหนึ่งลงใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะคะฟีลเหมือนกับประมาณว่า ยอมควักเงินอะเพื่อจะลงทุนต่อ อาจจะเป็นการลงที่มากขึ้นกว่าเดิมด้วยก็ได้นะ ถามว่าคุณรู้ไหมว่าความเสี่ยงมันสูงไหมบี้มองว่าจากการที่ไพ่ปรากฏแบบนี้ความเสี่ยงค่อนข้างสูง หมายความว่าถ้า win ก็คือ win เลยนะ แต่ถ้าเกิดเพลี่ยงพล้ำโอกาสที่แบบ ทุนหายไปด้วยค่อนข้างสูงนะใช้คำนี้แล้วกัน ทีนี้เนี่ย แต่ใจคุณอะ มันไปแล้วอะคือใจคุณมันมีความรู้สึกว่ามันพร้อมจะสู้มันพร้อมจะเสี่ยงเอาวะลงก็ลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะกับอีกบริบทหนึ่งคือเป็นการทำอะไรบางอย่างใช้เงินไปกับเรื่องของอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่า เป็นความพึงพอใจส่วนตัวจริงๆนะเช่นบางคนรู้สึกว่าช่วงเนี้ย อาจจะติดเกม นะรู้แหละว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะแต่คุณมีความรู้สึกว่าไม่รู้ว่าช่วงเนี้ยมันอาจจะเครียดเรื่องความรับผิดชอบเรื่องอะไรด้วยก็อยากจะทำอะไรมันรีแลกซ์มากก็เอาไปลงกับเรื่องพวกนี้นะคะมีโอกาสตรงนี้อยู่ใครจะลงทุนอะไรก็ ฟังจากการ สะท้อนหน้าไพ่ตรงนี้แล้วก็เอาไปคะเนให้ดีนะคะเพราะว่าถ้าดูจากตรงเนี้ย ถามว่าแบบแนะนำให้ลงเต็มที่ไหมบี้ไม่แนะนำแบบนั้นนะอยากให้คุณหยั่งเชิงสักนิดนึงก่อนนะคะเพราะว่าดูจากบริบทแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่แบบ มันลงแล้วมันละลายอ่ะ <laughs> ใช้คำนี้ก็แล้วกันนะมันละลายเยอะนะ อ่ะทีนี้ มาดูในเรื่องของ ความรักและความสัมพันธ์กันบ้างไม่ว่าโสดหรือว่ามีคู่ก็ตามทีนะคะ การปรากฏของไพ่ตรงนี้ถ้าเป็นคนโสดนะ มองว่ามันมีความอยากที่จะปฏิวัติอะไรบางอย่างของตัวเอง อยาก ลบภาพจำเก่าๆของตัวเองไปอยากเป็น new version ของตัวเองอะนะอารมณ์แบบถ้าเคยผมยาวก็มีความรู้สึกอยากลองผมสั้นดูบ้างสมมุตินะมีความรู้สึกแบบอยากเปลี่ยนลุคอะอยากทำอะไรที่มันมีความรู้สึกว่า ไม่ใช่คนเดิมที่เคยเจอที่เคยเป็นเมื่อ 3-4 เดือนก่อนอย่างเงี้ยนะคะอยากจะลบ รูปลักษณ์บางอย่าง นะคะที่ มันอาจจะดูมีความรู้สึกว่าบางคน เคยมาคุยกับเราสมมุติคนโสดนะมีคนเคยมาคุยด้วยแล้วก็อาจจะแบบมีความรู้สึกว่า คุณมีความรู้สึกว่าคุณ จับ ปฏิกิริยาบางอย่างได้ว่าเอ้ยคนที่เคยคุยเนี่ย เขาเหมือนเขาสะท้อนภาพมาว่า เขา ชอบสมมุติเขาบอกเขาชอบคนผมสั้นอย่างเงี้ยอ่ะคุณเป็นคนผมยาวอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณก็เป็นของตัวเองเงี้ยมาตั้งนานแล้วแต่เหมือนมีความรู้สึกว่า มันอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกับตัวเองอ่ะเช่นอะไรที่ไม่เคยทำก็ไปทำนะคะ ไม่เคยตัดผมก็ตัดผมขึ้นมาหรือบางคนแบบ อยู่ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรกับตัวเองมากก่อนหน้านี้ก็มีการ ไปปฏิวัติปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่มีความรักให้กับตัวเองเยอะขึ้น รักตัวเองอยากให้ตัวเองดูดีทำสีผมทำลงทำเล็บทำอะไรก็ว่ากันไปนะเป็นอะไรที่เหมือนกับเปลี่ยนแปลงตัวเองลบภาพจำเก่าๆของตัวเองออกไปนะส่วนคนมีคู่นะคะ ในเนี้ยเองไพ่บอกว่า ระยะเนี้ย มันอาจจะมีบางการกระทำบางคำพูดบางปฏิกิริยาจากคนของเรา ที่อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่สะเทือนภายนอกแต่มันสะเทือนไปในใจ นะคะอาจจะเจอได้ทั้งในส่วนที่เราที่เป็นชาวราศีพิจิก ไปเผลอพูดหรือแสดงออกบางอย่างแล้วมันเป็นความรู้สึก ที่เจ็บอยู่ในใจของอีกฝ่ายหนึ่ง หรือคุณเองเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากตรงนั้น นะคะคนหรือคู่อาจจะมีการพูดจาอะไรที่ไม่ได้รักษาน้ำใจกันหรือแสดงออกอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ ไม่เจ็บก็เจ็บแล้วว่างานนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นฟีลประมาณอย่างเงี้ยนะแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าแบบ อยากที่จะ ทิ้ง ช่วงนะคะทิ้งช่วงฮีลใจตัวเองหน่อยนะฟีลประมาณอย่างนี้เหมือนกันนะคะในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์นะส่วนสุขภาพโดยรวมแล้วบีบี้มองว่าทุกอย่างยังเป็นไปได้ด้วยดีสำหรับชาวราศีพิจิกในรอบของเดือนนี้นะคะ มีที่อยากให้ระวังเพิ่มเติมหน่อย คือภาวะที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของไตนะคะนะอาจจะมี ภาวะที่ ให้ระมัดระวังเหตุที่อาจจะเกิดจากการใช้รถใช้ถนนขับรถขับราตรงนี้นะคะอาจจะเพิ่มความระมัดระวังตรงนี้สักนิดนึงนะคะส่วนอย่างอื่นก็คือภาวะที่เกี่ยวข้องกับสายตานะคะแสงจ้าแดดแรงนะคะที่อาจจะทำให้เกิดอาการแบบ ภาพมันวาบมันภาพเบลออะไรพวกนี้ได้นะให้ระมัดระวังตรงนี้เพิ่มเติมด้วยกันละกันในรอบของเดือนเมษายนนี้นะคะโอเคค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะกับชาวราศีพิจิกเนาะเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามทีนะคะ